สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็จะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วนะคะ เป็นเพลงแรกเลยของเดือนนี้ ก็ตอนนี้เพิ่งตื่นก็เลยตื่นมารัดผมมาร้องเพลงเลย หน้าก็ยังไม่ล้าง <laughs> คิ้วก็ไม่ได้เขียน ตอนนี้คือหน้าสดๆยังไม่ได้ทาแป้งยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็พอดีว่า <laughs> ตื่นขึ้นมาก็จะมาร้องให้ฟังเลย <laughs> ยังไม่อาบน้ำเลยชุดนี้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> เป็นเพลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแฮง <laughs> ของโอนะจ๊ะ ก็มาลองฟังดู ฟังเพลงเร็วๆ ให้มันเร้าใจเร้าใจก่อนเนาะ เสียงอาจไม่เพราะเนาะ แต่ว่าก็ทนฟังจนจบก่อนเนาะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ มันป้ามันปมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีขาวเรือนหอ เรื่องไฟในงานมันดังสะท้านดันวังข้าเฮือนควันไอสะโซกอกสะเทือนมือนี่เสร็จเข้าแท้ๆละนอ เขาคงสีขันเขาคงสียองจนกองอ้อยยอแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลดทอบ่อยากนึกภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันอาบุญแอลสาเด้อสบายได้ขึ้นสวรรค์ฉันได้เอิ้นอายแน่เยอะยามเธอมีแหงขึ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากันล่อบันหลังทอวังใจน้องมันแค่บางบางถึงเงินเขากวยมันกะเลยแกว่ง เงินอ้ายบ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับผู้บ่าวจะเข้ามาแต่ง เหมือนแลงนี่ล่ะเขาสิเปิดสาทำการแสดงจิ้มตับเจ้าจนซอแจงคิดแล้วทำแม่นแสลงใจ แสบแดงมีแฮงแสบแดงมีฮีอย่าลืมอ้ายได้ได้ขึ้นสวรรค์รำได้เอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแฮงคิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเช้ากอดแลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อ ยามเธอมีแฮง เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากันหล่อบัลลังก์ทอวัง ใจน้องมันแค่บางบางถึงเงินเขากวยมันก็เลยแกว่ง เงินอ้ายบ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบัลลังก์บ่ใหญ่บ่มีอิหยังให้เราใจคือกับผู้บ่าวผู้เขามาแต่ง มื้อแลงนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดง กินตับเจ้าจนซอดแจ้งคิดแล้วช่างแม่นแสลงใจ แซ่บอย่างมีแฮงแซ่บสิมีแฮงได้ลืมอ้ายได้อย่าขึ้นสวรรค์รำไกลเอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแฮงคิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเช้ากอดแลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทนฟังกันจนจบ บ๊ายบาย